เฮ้ย yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JShow ฮะ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Zenless Zone Zero นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงแนวทางในการปั้นตัวละคร Rank S ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอัพ skill การใส่ Disk Drive W Engine การจัดทีมคลิปนี้ผมก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนั้น รบกวนกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมขออธิบายเกี่ยวกับระบบ Disk Drive ที่ใส่กับตัวละครสักเล็กน้อยก็แล้วกันเผื่อบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจอะเนาะ Disk Drive มันก็จะใส่ได้ทั้งหมด หก ช่องด้วยกัน โดยช่องที่ หนึ่ง ช่องที่ สอง และช่องที่ สาม นั้นนะครับออฟหลักมันจะมีค่าตายตัวนะ ช่องหนึ่งก็จะเป็น เอช พี ช่อง สอง ก็จะเป็น เอ ที เค และช่องที่ สาม ก็จะเป็น Def นะครับ ส่วนช่องที่ สี่ ช่องที่ ห้า และช่องที่ หก นั้นนะครับ มันจะไม่ตายตัวแล้วนะ สิ่งที่เหมือนกันทั้ง สาม ช่องตรงนี้นะครับ ก็คือ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ช่องที่ สี่ เนี่ยหาได้นะครับ มันก็จะเป็นพวก crit rate เปอร์เซ็นต์ crit dam เปอร์เซ็นต์ แล้วก็การควบคุม Anomaly นั่นเองนะครับ ช่องที่ ห้า ก็จะเป็น Pen Ratio ก็คือค่าเจาะนั่นเองนะครับ แล้วก็ damage ธาตุ ช่องที่ หก ความชำนาญ Anomaly แบบเปอร์เซ็นต์ อัตราฟื้นฟูพลังงานเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Impact เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนออฟรองสามารถที่จะออกได้ทุกชิ้นเลยนะครับ ก็จะมีเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับระบบ Disk Drive นะครับ เริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกนะครับ เอลเลน สายโจมตีธาตุน้ำแข็ง W Engine เขาก็แนะนำอยู่ สี่ อย่างนี้นะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็น Deep Sea Visitor เพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูด้วยการโจมตีแบบปกติเนี่ยนะครับ อัตรา cri ก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากโจมตีแบบพุ่ง อัตรา cri ก็จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ สอง ก็จะเป็น Brimstone นะครับ เมื่อโจมตีศัตรูด้วยการโจมตีแบบปกตินั้นนะครับ การโจมตีแบบพุ่งหรือหลบเคาน์เตอร์ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์และสามารถซ้อนทับได้สูงสุด แปด ชั้นด้วยกัน ชิ้นที่ สาม ก็จะเป็น Cannon Rotor เพิ่มพลังโจมตี สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์และถ้าหากโจมตีติด critical เนี่ยนะครับ ก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นไปอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของค่าพลังโจมตีเป็น damage นะ ชิ้นที่ สี่ ก็จะเป็น Lunar Decrescent เมื่อใช้ skill Chain Attack หรือ skill ulti damage ก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วน Disk Drive นะครับเขาก็แนะนำใส่ Puffer Electro สี่ ชิ้น อีก สอง ชิ้นเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกเนาะว่าจะใส่เป็น Woodpecker Electro หรือจะเป็น Polar Metal อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ใส่เลยเนาะเซต Puffer Electro สี่ ชิ้นเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของอัตราเจาะเพิ่มขึ้น แป ดเปอร์เซ็นต์ และ damage ulti เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ skill ulti ไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Woodpecker Electro สองชิ้นก็จะได้ในส่วนของอัตราคิ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดใส่เป็น Polar Metal ก็จะได้ในส่วนของ damage น้ำแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออฟหลักช่องที่สี่นะครับเขาก็แนะนำว่าควรที่จะเป็น crit rate หรือไม่ก็ crit damage ช่องที่ห้า ออฟหลักเป็น Ice Damage นะครับ ช่องที่หก ออฟหลักเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ ส่วนออฟรองก็จะมีพวก crit rate crit dam เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ และ Pen Radio แนวทางในการอัพ skill นะครับ เริ่มต้นด้วยที่ Chain Attack Special Attack Basic Attack Dodge แล้วก็จบด้วย Assist นะครับ การจัดทีมก็จะมีอยู่ สอง ทีมให้เลือกเนาะ ทีมข้างบนนี่คือ meta เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของเอลเลนเป็น damage หลักไลคาออนทำหน้าที่ stun ศัตรูนั่นเองนะครับ แล้วก็โซคาคุเอาไป buff เพิ่ม damage น้ำแข็งทั้งทีมนะครับ บังบูเขาก็แนะนำอยู่ สอง ตัวเนาะ ถ้าคุณอยากได้ damage คุณก็ใส่เป็นชาร์กบู ถ้าเกิดคุณอยากได้ในส่วนของการเพิ่มพลังงาน แนะนำให้ใส่บัตเลอร์ ทีมที่ สอง ก็จะมีเอลเลนนะครับ damage หลัก stun เขาก็จะมี สอง ตัวให้เลือกเนาะ ก็จะมีแอนบี้ตัวแจกนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีโกเรด้าก็สามารถใช้ได้นะ ตัวที่ สาม ก็จะจบท้ายด้วยโซคาคุเหมือนเดิมเลยนะครับ บังบูที่แนะนำก็จะเป็นเพนกวินบูนะครับ ตัวนี้ก็จะทำ damage น้ำแข็งนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีชาร์กบูเนี่ย เอาชาร์กบูมาใส่จะดีกว่านะ ตัวต่อมาก็จะเป็นเกรสนะครับ สายสถานะธาตุไฟฟ้า W Engine ชิ้นแรกก็จะเป็น Fusion Compiler เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ skill Special Attack หรือ อี เอ็กซ์ Special Attack จะช่วยเพิ่ม damage ค่าสถานะขึ้น สี่สิบสาม หน่วย ถ้าอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่ายิ่งค่านี้เยอะมากเท่าไหร่ครับ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะได้ไวขึ้นนั่นเองนะ อันต่อมาก็จะเป็น Electro Lip Gloss นะครับ เมื่อมีศัตรูที่ติดสถานะอยู่บนสนามเนี่ยนะครับ พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ และตัวที่ติดสถานะอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะโดน damage แรงขึ้นไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชิ้นที่ สาม ก็จะเป็น Weeping Gemini ถ้าเกิดคนในทีมของเราเนี่ยนะครับ ตีศัตรูแล้วติดสถานะ เราก็จะได้รับ buff เพิ่ม damage สถานะขึ้น สี่สิบสอง หน่วย เอฟเฟกต์นี้จะหมดลงเมื่อศัตรูฟื้นจาก stun หรือตายไปนั่นเองนะครับ ชิ้นที่สี่ Magnetic Storm Bravo การสะสมค่าสถานะตรงนี้นะครับ จะเพิ่มค่าความผิดปกติของผู้สวมใส่เนี่ย สี่สิบ หน่วย มันก็คือทำให้ศัตรูติดสถานะเร็วขึ้นนั่นเองอะเนาะ Disk Drive สี่ ชิ้นก็จะเป็น Thunder Metal นะครับ ส่วนอีก สอง ชิ้นเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกด้วยนะ ว่าจะใส่เป็น Freedom Blue หรือจะใส่เป็น Hormone Punch นะครับ Thunder Metal สี่ ชิ้น เราก็จะได้ในส่วนของ damage ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดศัตรูติดสถานะช็อคอยู่เนี่ยนะครับ พลังโจมตีของเราก็จะเพิ่มขึ้น ยี่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Freedom Blue สองชิ้น เราก็จะได้ในส่วนของเพิ่มความสามารถในการผิดปกติเป็น สามสิบ หน่วย ก็จะเป็นแบบสายสถานะเลยนะครับ ถ้าเกิดใส่ Freedom Blue นะ จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะได้ไวขึ้นนั่นเองนะ ส่วนฮอร์โมนพังเนี่ยนะครับ ก็จะได้ในส่วนของค่าพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ออฟหลักช่องที่ สี่ กับช่องที่ หก เนี่ยนะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะได้ไวขึ้นนั่นเองนะ ส่วนช่องที่ ห้า เนี่ยออฟหลักควรที่จะเป็น Electric Damage ออฟรองที่ควรจะมีนะครับ อันแรกก็จะเป็นเพิ่มค่าสถานะนั่นเองนะ แล้วก็ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับ จบท้ายด้วย Pen Ratio ก็คืออัตราเจาะนั่นเอง แนวทางในการอัพ skill นะครับ เปิดด้วย Special Basic Attack Ultimate แล้วก็ Dodge นะครับ การจัดทีมเขาก็แนะนำมาให้ สาม ทีมนะครับ ทีมแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของ Distortion Team ก็คือ damage โกลาหลนั่นเองนะครับ ถามว่า damage โกลาหลคืออะไร damage โกลาหลคือถ้าเกิดศัตรูติดสถานะ สอง อย่าง ก็จะทำให้เกิด damage โกลาหลศัตรูก็จะโดน damage จาก Distortion เนี่ยแหละครับ อย่างทีมเนี่ยนะครับเกรสจะทำให้ศัตรูติดช็อคโกเรด้าจะทำให้ศัตรูติด burn ถ้าเกิดศัตรูติดช็อคกับ burn อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเกิดเป็น damage Distortion นั่นเอง จบท้ายด้วย rina นะครับ ที่จะช่วยเพิ่มอัตราเจาะให้ทั้งทีมเลยนะ แล้วก็ทำให้สถานะช็อคเนี่ยอยู่นานขึ้น โดน damage ไฟฟ้าแรงขึ้นด้วยนะครับ ทีมที่ สอง ก็จะเป็นช็อคทีมนะครับ ก็จะเป็นทีมแบบ full ไฟฟ้าเลยเนาะ damage หลักก็จะเป็นแอนตันนะครับ เวลาศัตรูติดช็อคแอนตันจะทำ damage ได้แรงขึ้น แล้วก็จะเป็นเกรสจบท้ายด้วย rina นะครับ ทีมที่ สาม มันก็จะเหมือนกับทีมที่ สอง เลยเนาะ แต่ว่าในตำแหน่งที่ สาม เนี่ยเขาก็จะเอาในส่วนของ stun เข้ามา ก็จะมีให้เลือกอยู่ สาม ตัวละครนี้นะครับโกเรด้าไลคาออน หรือจะเป็นแอนบี้ก็ได้นะครับ ตัวที่ สาม ก็จะเป็นโกเรด้าสาย stun ธาตุไฟ W Engine ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็น Hellfire Gear ในขณะที่ไม่ได้ต่อสู้เนี่ยนะครับ การฟื้นฟูพลังงานก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์ห้า หน่วยต่อวินาที และเมื่อใช้ skill อี เอ็กซ์ Special Attack เนี่ยนะครับ ผลกระทบของผู้สวมใส่จะเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าทำให้ศัตรูติด stun ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือหลอด stun ของศัตรูมันจะขึ้นไวนั่นเองอะเนาะ ชิ้นที่ สอง ก็จะเป็น The Restraint นะครับ เมื่อโจมตีศัตรูด้วยการโจมตีแบบปกติเนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่ม damage แล้วก็ค่า dash ขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ สาม ก็จะเป็น Precious Fossil Core เมื่อเลือดของศัตรูมีไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราจะโจมตีศัตรูตัวนั้นแรงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าหากเลือดของศัตรูมีไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โบนัสนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ สี่ ก็จะเป็น Vortex Arrow นะครับทำให้โจมตีศัตรูแรงขึ้น สิ สิบสองเปอร์เซ็นต์ Disk Drive เขาก็แนะนำเป็น Shock Star Disco สี่ ชิ้นนะครับ ส่วนอีก สอง ชิ้นเนี่ย อาจจะใส่เป็น Swing Jazz หรือ Inferno Metal ก็ได้นะครับ Shock Star Disco เราก็จะได้ในส่วนของเพิ่มผลกระทบ หกเปอร์เซ็นต์หมายความว่ามันจะเพิ่มค่าหลอด stun นั่นเองนะครับ คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้ไวขึ้นนั่นเองนะ หลอดมันจะเพิ่มขึ้นแบบเร็วนะครับ ประมาณเนี้ย แล้วก็การโจมตีแบบปกติ การโจมตีแบบพุ่ง หรือจะเป็นการหลบเลี่ยง damage ก็ตามเลยนะครับ damage dust ก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูตัวนั้นๆ Swing Jazz เราก็จะได้ในส่วนของฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วน Inferno Metal เนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่ม damage ธาตุไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ออฟหลักช่องที่ สี่ ที่เขาแนะนำนะครับ ก็จะเป็น crit rate หรือไม่ก็เป็น crit damage ก็ได้นะครับ ช่องที่ ห้า เป็น Fire Damage ช่องที่ หก ก็คือ Impact นะครับ ส่วนออฟรองที่เขาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นพวกค่า Impact crit rate crit damage เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แนวทางในการอัพ skill นะครับ เปิดด้วย Special แล้วก็ Basic Attack Ultimate Dodge นะครับ การจัดทีมก็แนะนำเป็น สอง ทีมนี้ก็แล้วกันเนาะ ทีมแรก Peeper เป็น damage หลักสามารถที่จะเก็บ stack เพิ่มพลังโจมตีให้ทั้งทีมได้นะครับ ตำแหน่งที่ สอง ก็จะเป็นโกริด้าเนาะ ส่วนตำแหน่งที่ สาม เนี่ยเขาแนะนำเป็นลูซี่ สามารถที่จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งทีมได้นะครับ หรือใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดใครที่ไม่มีลูซี่เนี่ยนะครับ เราอาจจะใส่เป็นเบนในตำแหน่งที่ สาม ได้นะ ซึ่งเบนเนี่ยก็จะสามารถให้เกราะทั้งทีมได้นะครับ แล้วใครที่มีเกราะของเบนอยู่เนี่ยนะครับ จะเพิ่ม crit rate ไปอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ทีมที่ สอง นะครับ ก็จะเป็นแบบ full team ธาตุไฟเลยนะครับ ดี พี เอส ก็จะเป็นโซเยอร์สิบเอ็ด ตำแหน่ง stun ก็จะเป็นโกริด้านะครับ ตำแหน่งที่ สาม ก็จะเป็น support อย่างลูซี่ ถ้าเกิดไม่มีลูซี่ก็เหมือนเดิมเลยครับ ใส่เป็นเบนได้นะ ตัวที่ สี่ นะครับ ก็จะเป็นไลคาออนสาย stun ธาตุน้ำแข็ง W Engine ชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็น The Race Train เมื่อโจมตีศัตรูแบบปกติเนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่ม damage และ damage dust สิบสองเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ สอง ก็จะเป็น Hellfire Gear นะครับ เมื่อไม่ได้ลงต่อสู้ก็จะเพิ่มพลังงาน หนึ่งจุดศูนย์ห้า หน่วยต่อวินาที และถ้าหากใช้ skill อี เอ็กซ์ Special Attack ค่า Impact ก็จะเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ สาม ก็จะเป็น Precious Fossil Core นะครับศัตรูมีเลือดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็จะโจมตีศัตรูตัวนั้นแรงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าหากศัตรูตัวนั้นมีเลือดไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โบนัสนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ชิ้นที่ สี่ ก็จะเป็น Vortex Arrow เนาะตีศัตรูแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ Disk Drive Shock Star Disco สี่ ชิ้น อีก สอง ชิ้นเนี่ยเขาก็จะมีเลือกเป็น Swing Jazz กับ Polar Metal Shock Star Disco ก็จะเพิ่มค่า Impact หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็การโจมตีแบบปกติ โจมตีแบบพุ่ง หรือจะเป็นการหลบ damage จากศัตรูเนี่ยนะครับ Damage Dust ก็จะเพิ่มขึ้น ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Swing Jazz นะครับก็จะเป็นการฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Polar Metal damage น้ำแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ ออฟหลักช่องที่สี่นะครับก็แนะนำเป็น crit rate หรือ crit damage ช่อง ห้า เป็น Ice Damage ช่องที่ หก เป็นค่า Impact ครับส่วนออฟรองนะครับก็ควรที่จะมีค่า Impact crit rate crit damage เอ ที เค เปอร์เซ็นต์การอัพ skill นะครับเริ่มจาก Basic Attack ตามด้วย Special แล้วก็ Dodge จบด้วย Ultimate นะครับทีมของไลคาออนเขาก็แนะนำมาอยู่ สอง ทีมนะ ทีมแรก damage หลักก็จะเป็นเอลเลนนะครับตัวที่ สอง ก็จะเป็นไลคาออนและ sup โซคาคุบังบูอยากได้ damage น้ำแข็งก็ใส่ชาร์กบู อยากได้ฟื้นฟูพลังงานก็ใส่บัตเลอร์ทีมที่สองนะครับ damage หลักก็จะเป็นโคลิน ถ้าหากมีศัตรูที่ติด stun อยู่เนี่ยโคลินจะตีแรงมากเลยนะครับตัวที่ สอง ก็จะเป็นไลคาออนเนาะและตำแหน่งที่สามนะครับจะใส่เป็นโซคาคุเอาไป buff น้ำแข็ง หรือจะใส่เป็นลูซี่ก็ได้นะครับก็จะช่วยในส่วนของเพิ่มค่าพลังโจมตีทั้งทีมเลยนะครับตัวที่ ห้า ก็จะเป็นเนโกมาตะนะครับสายโจมตีธาตุกายภาพ W Engine ชิ้นแรกก็จะเป็น Steel Cushion เพิ่ม damage กายภาพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าหากเราโจมตีศัตรูจากด้านหลังเนี่ยนะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ สอง ก็จะเป็น Brimstone นะครับเมื่อโจมตีศัตรูด้วยการโจมตีแบบปกติ การโจมตีแบบพุ่งหรือหลบเคาน์เตอร์เนี่ยนะครับพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ สาม ก็จะเป็น Cannon Rotor นะครับเพิ่มพลังโจมตี สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ถ้าหากโจมตีติด critical เนี่ยนะครับก็จะสร้าง damage เพิ่มขึ้นไปอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของค่าพลังโจมตีเป็น damage ชิ้นที่ สี่ ก็จะเป็น Luna Penny Luna การโจมตีแบบปกติ การโจมตีแบบพุ่ง และ damage จากการหลบเลี่ยงเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Disk Drive สี่ ชิ้น แนะนำใส่เป็น Fanged Metal ส่วนอีก สอง ชิ้นนะครับเขาก็จะมีเลือกเป็น Woodpecker Electro หรือ Hormone Punch ก็ได้นะครับ Fanged Metal เราก็จะได้ในส่วนของ damage กายภาพเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าหากทีมของเราโจมตีศัตรูอยู่เนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นก็จะโดน damage เพิ่มเติมอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Woodpecker Electro ก็จะเพิ่มอัตราคริ แปดเปอร์เซ็นต์ถ้าใส่เป็น Hormone Punch ก็จะเพิ่มค่าพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์นะครับออฟหลักช่องที่ สี่ ควรที่จะเป็น crit rate หรือ crit damage ช่องที่ ห้า Physical Damage ช่องที่ หก เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ส่วนออฟรองเนี่ยนะครับก็ควรที่จะมี crit rate crit damage เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Pen Ratio นะครับการอัพ skill เริ่มต้นด้วย Special แล้วก็ Ultimate นะครับ Dodge จบท้ายด้วย Basic Attack ส่วนการจัดทีมนะครับเขาก็แนะนำเป็น สอง ทีมนี้นะ ทีมแรกเนโกมาตะเป็น damage หลักนะครับ แล้วก็แอนบี้เอามา stun ตำแหน่งที่ สาม ก็จะเป็นสาย support เนาะเขาก็แนะนำเป็นลูซี่นะครับ เอามาเพิ่มค่าพลังโจมตี แต่ถ้าเกิดเราไม่มีลูซี่จะทำยังไงดีล่ะ แล้วไม่ใส่โซคาคุด้วยนะ เราก็อาจจะเล่นเป็น damage สองตัวเลยก็ได้นะ ใส่เป็นบิลลี่เนี่ยนะครับ หรือไม่ก็โคลิน เพราะว่าโคลินเนี่ยตีตัวศัตรู ที่ติด stun อยู่แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนทีมที่สองนะครับก็จะมีเนโกมาตะเป็นตัว damage เนาะตำแหน่งที่ สอง ก็จะเป็น stun นะครับจะเป็นไลคาออนก็ได้หรือโกเรด้าก็ได้นะครับตำแหน่งที่ สาม สาย support เขาก็แนะนำเป็นนิโคนะครับเอามารวบศัตรูแล้วก็ลด def ศัตรูได้ด้วย อันนี้ก็เป็น สอง ทีมที่แนะนำในเบื้องต้นนะครับ ตัวที่ หก นะครับก็จะเป็น rina สาย support ธาตุไฟฟ้า W Engine ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็น Weeping Cradle ในขณะที่อยู่นอกสนามเนี่ยนะครับก็จะฟื้นฟูพลังงาน หนึ่งจุดศูนย์ห้า หน่วยต่อวินาที แล้วก็การโจมตีของ rina เนี่ยนะครับจะเพิ่ม damage ให้กับทีมเรา เวลาเราโจมตีศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยนะครับก็จะโดนแรงขึ้น สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สาม วินาที และในช่วงเวลาดังกล่าวตรงเนี้ยเอฟเฟกต์นี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาที สูงสุดก็จะอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ สอง ก็จะเป็น Reverb Mark ทู เมื่อใช้สกิล อี เอ็กซ์ Special Attack หรือ Chain Attack เนี่ยนะครับจะเพิ่ม Anomaly Mastery และ Anomaly Proficiency ให้กับทีมเราทั้งหมดเลยนะครับ สิบหก หน่วย ซึ่งไอ้ค่า สอง ค่าเนี่ยมันก็คือทำให้ศัตรูติดสถานะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ชิ้นที่ สาม ก็จะเป็น Reverb Mark ทรี เมื่อเราใช้สกิล Chain Attack หรือใช้สกิล Ulti เนี่ยนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีกับทีมเราทั้งหมดเลย สิบสองเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ สี่ ก็จะเป็น Kaboom the Cannon เมื่อทีมของเราโจมตีศัตรูเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีกับทีมเราทั้งหมดเลย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์สามารถเก็บ stack ได้ด้วย สี่ ชั้น Disk Drive สี่ ชิ้นเขาก็แนะนำเป็น Swing Jazz ส่วนอีก สอง ชิ้นเขาก็จะมีให้เลือกเนาะว่าจะใส่เป็น Freedom Blue หรือ Hormone Punch ก็ได้นะครับเซต Swing Jazz เราก็จะได้ในส่วนของฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อเราใช้สกิล Chain Attack หรือสกิล Ulti นะครับก็จะเพิ่ม damage ให้กับทีมเราทั้งหมดเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Freedom Blue ก็จะเพิ่มความสามารถในการผิดปกติเป็น สามสิบ หน่วยนะครับพูดง่ายๆก็คือมันจะทำให้หลอดที่ทำให้ศัตรูติดสถานะเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นไวขึ้นอะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใส่เป็น Hormone Punch นะครับก็จะได้ในส่วนของเพิ่มค่าพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ออฟหลักช่องที่ สี่ นะครับเขาก็แนะนำเป็น Anomaly Proficiency ก็คือค่าทำให้ศัตรูติดสถานะเร็วขึ้นนั่นแหละ ช่อง ห้า Pen Ratio ช่องที่ หก Energy Regen ส่วนออฟรองที่ควรจะมีนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Anomaly Proficiency เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Pen Ratio นะครับการอัพสกิลเริ่มต้นด้วย Special ตามด้วย Ultimate Basic Attack แล้วก็ Dodge นะครับทีมที่แนะนำนะครับก็จะมีอยู่ สอง ทีมนี้นะ ทีมแรกก็จะเป็นทีม Distortion นะครับก็คือ damage โกลาหลนั่นเอง ตัว damage ก็จะส่งเป็นเกรสมาเนาะ stun ก็จะเป็นโกเรด้านะครับและจบท้ายด้วย rina โอ้โห ทีมนี้ทำยากเลยทีเดียวนะ เพราะว่ามีตัว rank S เนี่ยสามตัวเลยนะครับ ส่วนทีมที่สองเนี่ยก็จะเป็น full ไฟฟ้าเลยนะครับ ก็คือทีมช็อคนั่นเอง ดี พี เอส ก็จะเป็นแอนตัน ตัวที่ สอง ก็จะเป็นเกรสนะครับ และจบท้ายด้วย rina แต่ถ้าเกิดเรามี rina ตัวเดียวล่ะ จะทำยังไง ตำแหน่งตรงกลางเราก็ใส่เป็นแอนบี้ได้นะครับ ก็เป็น full ไฟฟ้าเหมือนกันเนาะแล้วก็ stun ได้ด้วยนะครับ และตัวสุดท้ายครับโซเยอร์สิบเอ็ด คาดว่าน่าจะมีกันทุกคนนะ กาชามันออกง่ายซะเหลือเกินนะครับตัวนี้ W Engine นะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็น Brimstone เมื่อโจมตีด้วยการโจมตีแบบปกติ การโจมตีแบบพุ่งหรือหลบเคาน์เตอร์เนี่ยนะครับ พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์สามารถซ้อนทับได้ แปด ชั้น ชิ้นที่ สอง ก็จะเป็น Cannon Rotor เพิ่มพลังโจมตี สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อตีติด Critical Damage ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของค่าพลังโจมตีเป็น damage ชิ้นที่ สาม ก็จะเป็น Starlight Engine เมื่อเราใช้ Dodge Counter หรือ Quick Assist เนี่ยนะครับ จะเพิ่มค่าพลังโจมตี สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ สี่ Luna Penny Luna การโจมตีแบบปกติ การโจมตีแบบพุ่ง และ damage จากการหลบเลี่ยงเนี่ยนะครับ จะเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Disk Drive สี่ ชิ้นแนะนำเป็น Inferno Metal นะครับ ส่วนอีก สอง ชิ้นเนี่ยเขาก็มีเลือกระหว่าง Woodpecker Electro หรือจะใส่เป็น Hormone Punk ก็ได้นะครับ Inferno Metal เราก็จะได้ในส่วนของ damage ธาตุไฟแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อโจมตีศัตรูที่ติดเผาไหม้อยู่เนี้ยอัตราคริก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Woodpecker เพิ่มอัตราคริ แปดเปอร์เซ็นต์ส่วน Hormone Punk ก็จะเพิ่มค่าพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ออฟหลักช่องที่ สี่ ควรที่จะเป็น crit rate crit damage ช่องที่ ห้า Fire damage ช่องที่ หก เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ส่วนออฟรองที่ควรจะมีนะครับ ก็จะเป็น crit rate crit damage เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Pen Ratio การอัพ skill เริ่มด้วย Basic Attack Ultimate Special แล้วก็ Dodge นะครับ การจัดทีมก็แนะนำเป็น สอง ทีมนี้ก็แล้วกัน ทีมแรก damage ก็จะเป็นโซเยอร์สิบเอ็ด เนาะตามด้วยตำแหน่ง stun โกเรดาแล้วก็ตัว support ลูซี่นะครับ ส่วนทีมที่ สอง เนี่ย ในกรณีที่คุณไม่มีโกเรดาเขาก็แนะนำเป็นใส่เป็นเบนแทนได้นะครับ หรือจะเป็นทีมนี้ก็ได้นะโซเยอร์สิบเอ็ดโกเรดาแล้วก็เบนนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำทีมนี้มากๆเลยนะครับ ก็จะมีโซเยอร์สิบเอ็ดปีเปอร์แล้วก็ลูซี่ซึ่งทีมเนี้ยผมใช้อยู่มันจะเป็น buff damage ทั้งคู่เลยครับ จะทำให้โซเยอร์สิบเอ็ดเนี่ย damage แรงขึ้นมากๆเลยนะ และนี่ก็คือแนวทางในการปั้นตัวละครระดับ rank S ทุกตัวละครเลยนะ ในคลิปนี้ถ้าเกิดผมอธิบายผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยกันละกัน ก่อนที่จบคลิปกันไปนะครับ ใครที่อยากจะเสริมในส่วนที่ผมไม่ได้พูดออกไปอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมรับไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละ